ฟ้ามืดแล้ว ฝั่งโน้นนะครับ น่าจะมาเร็วๆนี้ฝน มีแนวๆว่าจะท่วมแน่นอน นี่ครับในหอชมเมือง ยังไม่เปิดนะครับผมอยากขึ้นไปอยู่นะ ไม่เปิดใช้บริการเข้าไปไม่ได้นะครับ ได้แต่นะฮะเดินดูข้างๆครับ ข้างๆตึกหอนาฬิกา อ่ะ ต้นตาลนะครับ เฮ้ยลูกน่ากินอยู่นะนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นต้นตัวผู้นะมีเกสร ต้นตัวเมียก็จะมีลูกนะครับนี่ มีหลายต้นพอสมควร ที่เป็นหลุมก็น่าจะทำนะครับที่ วางไดโนเสาร์นะนี่
หัว ตัวเล็กมันตัว
เฮ้ยไดโนเสาร์คอขาด What? <laughs>
ข้างในนั่นนี่สมบูรณ์
แรปเตอร์
สีด้วยน่ากลัว
อืม
ก็บอกว่าเนี่ย raptor มันก็ raptor
ไม่ใช่ฟอร์ดแรปเตอร์นะไดโนเสาร์
เตอร์เนี่ย raptor
อืม เนื้อบ้องตันนะครับ นี่นี่ฮะ เหมือนมากนะฮะ นี่ ดูตาครับ ไพโตโซลัสอ่า มีสองตัวนะครับ ส่วนตัวก็ไดโนเสาร์ ก็เหมือนตามหนังครับ จูราสสิกพาร์ค ฟันเบอเริ่มเลยครับ โอ้ นี่ครับ ห้อยคอได้เลย เมียว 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 วิ่ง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 